สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายไพ พาเพลินสิมากินอัน เมื่อวานยายไพเบิ่งอันยายน้อยแฟมิลี่อันข้าวปุ้นซาวไอ้นี่แหม อีหยังก่อนนี่ พริกป่นพี่น้อง น้ำลายแตกเจ้าเจ้าเบิ่งเพิ่นกินมื้อวานเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดกิน เจ้าน้ำปลาร้า บัดนี้ยายไพก็มีอันนี้นำเด้อพี่น้อง แกงเห็ดระโงกซดน้ำโกโก้ ยายไพไปเก็บจ้ะ เก็บมา200 <laughs> มันเป็นอันถ่ายในโฮม บูบูบาบาบ หันไปถ่ายข้างนอกแต่ไม่เห็นเจ้าของอีก ละเห็ดระโงก เดี๋ยวก็สิกินเห็ดระโงกให้ผู้เจ้าเบิ่งไข่นี่ พี่น้อง เอาได้กินเต็มๆนี่ล่ะ ผู้เพิ่นไปเก็บเพิ่นก็ลำบากเก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งนะ สุดยอด แซ่บครับ มามาพี่น้อง ก่อนสิกินก็อย่าลืมด้วยจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายไพนำแน่ จังไดมื้อวานเบิ่งอัน เพจยายน้อยแฟมิลี่เนาะช่องยายน้อยแฟมิลี่เห็นแล้วกินแล้วน้ำลายแตกจากๆขนาดเจ้าของกินเขาก็อิ่ม ไปตลาดมาพี่น้องธุระ ก็เลยได้ซื้อผักซื้อหญ้ามานำ มะละอัน มะละน้อย มะละขี้นก มื้อนี้อันยายแล้วกินข้าวแล้วจ้ะ กินกับแกงเห็ดนี่ล่ะ กินกับหยังก็บ่แซ่บดอกผู้เฒ่า มะเขือเทศหน่อย ยายไพว่าจะไปกินข้างนอกก็บ่เห็นหุง <laughs> ไปธุระให้หลานเสียค่างวดรถให้เขา ก็เลยซื้ออันมะนาวขี้นกกับ นี่มานำ ผักย่างอังงา มื้อเช้าก็กินแกงเห็ดจ้ะแกงเห็ดหม้อนี่แหละ ไม่หลายอยู่ ไม่แพ้กันหนึ่งไว้เห็ดตะไคร้เห็ดหยัง ว่าจะป่นให้ผู้เฒ่า เศร้าอันน้ำปลาร้าดอๆเด้อพี่น้อง แตงกวานี่ก็ กินง่าย เราต้องเลือกสรรที่ผักเรากินง่ายๆ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ซุ่มซ่ามงุ่มม่าม เห็ดละโงก สดน้ำโกโก้ เห็ดอัน เห็ดไอ้ปวกจิกก็มีเห็ดปวกจิกแล้วก็เห็ดไอ้ตะไคร้ ไข่มัน ตอนแรกนึกว่าสินึ่งให้หลานเจ้าของก็เลยอยากก็เลยกิน หลายมื้ออยู่ดอกตัวสิมา มาพี่น้อง จะเด็ด ลืมซื้อผู้ซื้อหมากมาให้ยาย ไปกินคูนใช่บ่ ส้มมะเขืออันนี้ หน่วยนี่คือส้มใช่ปะ ราชินีดิ เขือเทศราชินี <laughs> มือเลอะ แสบท้องตัวละพี่น้อง เข้ากับข้ามกัน เผ็ดอยู่ กินก็เห็ด เอา <laughs> พูดเอา แม่งบ่ มันหลายหน่วยนึง ยายไพย่างป่าก็บ่แล้วจ้ะแต่ย่างนำบ้านก็บ่แห้ง ไปก็ ย่างไปเรื่อยได้อยู่แต่ผู้ใดสิมาเข้าเฮาเนาะ สมอยากอยู่พี่น้อง ประมาณอีหยังก่อน โบ 10 บาทเด้อนี่ ข้าวปุ้นก็สิโลหนึ่งก็สิแยกออกมาสามส่วนประมาณว่า เพราะว่าอยู่บ้านเฮาซุมื้อนี้มันเฮ็ดไว้แบบนั้น หมด น้ำรองคอ เหลือนิดนึงพี่น้อง ก็สิบ่เหลือดอก แต่ว่าก็สิลาพี่น้องไปก่อน ว่าเผ็ดได้บาดเด้อ สิกินแกงเห็ดต่อกับข้าว เดี๋ยวๆ ซดให้พี่น้องเบิ่งกัน แกงเห็ดระโงก เห็ดระโงกหมดไป เห็ดตะไคร้ มา ก่อนจากกันอย่าลืมนะจ๊ะพี่น้อง ติดตามยายไพแน่ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายไพนำเด้อจ้ะเด้อ ยายไพเข้าไปหาไผก็คือกันล่ะจ้ะ จากกันพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นจ้ะ คลิปมื้ออื่น แต่สิกินหยังดอกมื้ออื่นนี่ก็ได้ คลิปนี้สำหรับมื้อนี้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูกแล้ว <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีจ้า